ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแอปนัชนันพยากรณ์กันอีกแล้วนะคะ กับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชนันกันอีกครั้งนะคะ ก็ EP นี้ 102 นะคะ EP ที่ 102 กับ Pick a Card หัวข้อที่มีชื่อว่าความสัมพันธ์ของเราและเขาในอีก 3 เดือนข้างหน้านับจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ มีให้เลือก 4 กองเหมือนเดิมเลยค่ะ N R T Y นะคะ หรือจะเป็นฟ้าส้มเขียวแดงก็ได้ เลือกเป็นสีก็ได้แล้วแต่ที่ทุกท่านสะดวกเลยนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้า แฟนเราหรือคนที่เราคบที่เราคุยอยู่ หรือคนที่แอบชอบก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็นึกหน้าเขานะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะคะ แล้วอธิษฐานว่าคนคนนี้อีก 3 เดือนข้างหน้าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปประมาณนี้นะคะอ่ะ แล้วจากนั้นก็ให้เลือกกองที่ชอบใจได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาสักครู่ เพื่อให้ทุกท่านได้ตั้งจิตเลือกกองที่ชอบกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ ค่ะแอปหวังว่าทุกท่านคงจะเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอปขออนุญาตเก็บที่เหลือออกไปก่อนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว N ก่อนเลยหรือว่าสีฟ้านะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของเราและเขาคนนี้ในอีก3 เดือนข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะมาดูกัน กอง N หรือกองสีฟ้านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ในอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป ใบแรกเลย9ไม้เท้าค่ะ ใบที่2นะคะฤาษีค่ะ ใบที่3 The Emperor ค่ะ แล้วใบสุดท้ายได้ไพ่ The Fool ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันชาวกอง N นะคะ 3 เดือนข้างหน้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้าง มี9ไม้ฤาษี Emperor The Fool ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ต่างคนต่างนิ่งอยู่เลยค่ะ คือใน3 เดือนข้างหน้าเนี้ย ทั้งคุณและเขาก็ต่างแบบ เอ้ย เอายังไงฉันจะเอายังไงกับเธอดีนะ ส่วนเขาก็ ไม่แสดงอาการอะไรก็นิ่ง คุณเองก็ไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะเอายังไง เขาเองก็ได้แต่นิ่ง นิ่งทำไมก็ไม่รู้ว่านิ่งแบบ นิ่งคิดพิจารณานิ่งหากบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ ก็แบบว่านิ่งนิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างแอบส่องแอบมอง ซึ่งกันและกันอาจจะไปส่องเฟซส่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตัวเขาเองก็คอยมองคุณนะ ก็ยังคงมีความรู้สึกแบบ มีความรู้สึกสนใจในตัวคุณอยู่ ยังชอบ ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ แต่ไม่ทำอะไรอ่ะ 3 เดือนก็ยังไม่ทำอะไร ก็ยังเฉย นั่งเฉยอะไรเงี้ย ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทีเนี้ยสรุปมาเป็น The Fool The Fool เนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็อาจจะมีแบบ มีแบบว่าทำอะไรขึ้นมาบ้างนิดหน่อย เช่น อาจจะมีแบบอยู่ๆก็นึกพูดคุยกับคุณหรือไปเที่ยวกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เลื่อนลอยอยู่ในอากาศอ่ะ มันยังไม่พัฒนาไม่อะไรเท่าไหร่อ่ะ หรือ The Fool บางทีมันก็หมายถึงว่า มันก็ยังเขาก็ยังคงรักความโสดของเขาอยู่ ตัวเราเองก็ยังจับต้องเขาไม่ได้ประมาณนี้ เหมือนเขาก็ยังเล่ร่อนไปเรื่อยๆ ยังไม่ลงหลักปักฐานกับใครอะไรประมาณนี้ ใน3 เดือนข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันก็ยังเป็นเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ยังนิ่งๆเงียบๆกันไปอย่างเงี้ย มองๆกันไป มีกระเตื้องพูดคุยกันบ้างนิดหน่อยสักพักหนึ่งก็จะหายไปอีกแล้วประมาณเนี้ย อ่ะ นี่ก็เป็นคำตอบของชาวกองแรกคือกอง N นะคะ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกองต่อไปเลย นั่นก็คือกอง R หรือสีส้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากอง R หรือสีส้มเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลย ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ใบที่2 Strength ค่ะ ใบที่3 9ไม้ค่ะ แล้วใบสุดท้าย ได้ไพ่10ดาบ กองอากองส้ม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง มี The Fool Strength 9ไม้แล้วก็10ดาบ ไม่ค่อย work เลยอะค่ะ มันเหมือนกับว่า คือตัวคุณพยายามที่จะแบบดึงรั้งเขาไว้อะ พยายามที่จะแบบทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่จะแบบ อาจจะไม่ได้ดึงรั้งก็ได้อาจจะพยายามทำดีกับเขามากๆ หรือดีในจุดของคุณน่ะ ดีในโซนของคุณ อาจจะอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร เพื่อให้เขาเป็นอิสระอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ยังจะไปจากเรา หรือตัวเราเองก็จะมีความรู้สึกว่า3เดือนข้างหน้าเนี้ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ มันมีแต่จะแย่ลง แล้วก็ความสัมพันธ์อันเนี้ย คุณอยากจะ move on แล้ว คุณไม่ไหวแล้ว คุณไม่รอแล้ว เหมือนคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดยังไม่อยากผูกมัดกับใคร ยังรักความโสดก็รักไปเลย รักไปให้พอ <laughs> ประมาณนี้ คุณพร้อมที่จะแบบถอยแล้ว คุณพร้อมที่จะแบบไม่ยุ่งกับเขาแล้ว ขอเลือกเดินจากไปประมาณเนี้ย ใช่ คุณพอคุณน่าจะถอยอะ น่าจะ move on อยากจบอะ ตัวคุณน่าจะเป็นฝ่ายเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ย เพราะคุณทนไม่ไหวแล้ว นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของชาวกองอาค่ะ ก็คือ move on อะ3เดือนข้างหน้าตัวคุณ move on แล้ว คุณไม่ไหวแล้ว คุณรู้สึกว่ามันแย่มากเลยอะ เหมือนเขาไม่ทำอะไรเลย เขาแบบไม่พัฒนาใดทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปชาวกองทีนะคะ หรือสีเขียว มาดูกันว่า <coughs> คำตอบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ในอีก3เดือนข้างหน้านี้จะเป็นยังไงนะคะ ใบแรกเลย3ดาบค่ะ โอ้ทำไมวันนี้มีแต่คนช้ำรัก ค่ะ ใบที่2ราชินีถือดาบค่ะ ใบที่3 Chariot ค่ะ แล้วใบที่4ได้ไพ่เดทค่ะ ค่ะ ชาวกองที่3กองทีหรือกองสีเขียวอ่อน เอ้ยหนักใจแทน มีไพ่3ดาบราชินีดาบ Chariot Death คือ ความสัมพันธ์มันเหมือนจะเลิกกันนะคะ คือทั้งคุณและเขาไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับเขามามากพอแล้วอะกับการที่เขาอะเป็นคนที่แบบนิสัยไม่ดีหรือมุทะลุดุดันหรือเป็นอาจจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายนอกใจเราอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะเป็นคนขี้โมโหทำให้คุณแบบทนไม่ไหว พูดจาไม่ดีไม่ให้เกียรติเราหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีปัญหากันหนักมากหนักจนถึงขั้นแบบ คือเลิกลากันไปเลยประมาณเนี้ย เพราะว่าสรุปมันเป็นไพ่เดทอะคือเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างแยกทางกัน converse ใส่กันนะคะ ก็ ไม่ดีเลยอะทำไมวันนี้ดูมา3กองแย่หมดเลยอะ หวังว่ากองสุดท้ายน่าจะดีนะ คือ3เดือนข้างหน้านี้ต้องระวังใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันด้วยอารมณ์นะคะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาอะโคตรโคตรแบบว่า feel นักเลงอะ feel คนจริงอะคือแบบท้าเลิกแล้วเลิกเลยประมาณเนี้ย ไม่มีใครยอมใครนะคะ ทิฐิแรงอีโก้สูงมาก ก็ให้ระวังให้ดีนะคะสำหรับชาวกองทีหรือกองที่3แบบให้คุยกันด้วยสติใจเย็นๆอย่าใจร้อนเข้าหากันมันก็จะแก้ไขได้นะคะ ค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของชาวกองทีนะคะ ขอเก็บก่อนเด้อ วิทำไมวันนี้คำตอบมันดู dark side มากเลย อ่ะกองสุดท้ายกองวายหรือกองสีแดง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนข้างหน้านี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ใบแรกเลย9ดาบค่ะ ใบที่2 The Emperor ค่ะ ใบที่3 The Lover ค่ะ แล้วใบสุดท้าย ได้ไพ่พระสังฆราชนะคะ ค่ะโอเคค่ะชาวกองวาย มาดูกันว่า3เดือนข้างหน้าเนี้ยตัวคุณกับเขาอะความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงกันนะคะก็จะมี9ดาบ Emperor Lover <coughs> พระสังฆราช โอเคค่ะชาวกองวายค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนข้างหน้าเนี้ยถ้าณตอนนี้คุณยังเครียดเกี่ยวกับความรักครั้งนี้คุณมีความรู้สึกว่า เขาไม่แสดงออกอะไรให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคือ3เดือนข้างหน้าเนี้ยจะบอกว่าเขาจะชัดเจนกับคุณนะ คือสำหรับบางคน อาจถึงขั้น โดนขอแต่งงานเลย บางคนอาจถึงขั้น <coughs> ขอเป็นแฟนเลยก็มี ขอ commitment จากเราได้เลยก็มีนะคะ คือกองวายโอเคอยู่นะคะ เหมือนกับว่า <coughs> 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะชัดเจนขึ้น ใครที่ยังไม่ชัดเจนตอนนี้3 เดือนข้างหน้าเขาจะแบบมาชัดเจนกับเราถึงขั้นจดทะเบียนสมรสแต่งงานหรือขอเป็นแฟนจริงจัง หรือมีความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนรักกันเลยทีเดียว เหมือนเขาจะดูแบบดูจริงจังกับเรามากอ่ะ อันนี้คือในกรณีที่แบบ ยังที่เป็นแฟนกันแล้วก็อาจจะถึงขั้นจดทะเบียนสมรสหรืออยู่กินกันไปเลยประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนก็มีโอกาสที่เขาจะขอเราเป็นแฟนนะคะ คือความสัมพันธ์จะชัดเจนมาก แล้วเราจะรู้สึกสบายใจอุ่นใจมากๆเลยจากที่แบบเคยเครียดมาก่อนหน้านี้เยอะๆหนักๆอ่ะเดี๋ยวมันจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย นี่ฉันได้เป็นแฟนเขาแล้วใช่ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้คือมันดีอยู่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นคำตอบของกองวายนะคะ ก็3 เดือนข้างหน้าน่าจะได้เป็นแฟนกันอยู่ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนสำหรับคนที่เป็นแฟนแล้ว ก็จะแบบได้รับความรักที่ดีมากขึ้นจากเขาหรือชัดเจนมากขึ้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จบแล้ว Pick a Card ของแอป ในค่ำคืนนี้ 102 นะคะ EP ที่ 102 แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันนะคะ แล้วก็ใครมีอยากให้ทำหัวข้ออะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า